ลดเหลื่อมล้ำความเป็นธรรมยังไม่ได้ โลกยุคใหม่ภูมิธรรมยิ่งวิกฤต วิกฤตซ้อนวิกฤตทำลายชีวิต การทุจริตยังเกลื่อนกล่นทั่วแผ่นดิน เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายวิธวิทย์สุทธิราวุธ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนศรีหนองกาววิทยา ตำบลสำโรง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น สถานการณ์การคอร์รัปชันในสังคมไทยยังอยู่ในขั้นวิกฤต การทุจริตยังมีอยู่มาก ภาพการเอารัดเอาเปรียบ ภาพการใช้ชีวิตในสังคมที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ภาพการเกิดโศกนาฏกรรมอันโศกสลดครั้งแล้วครั้งเล่า เกิดเป็นไวรัลวนๆซ้ำๆ ให้ประชาชนคนไทยต้องตื่นตระหนก เจ็บช้ำอาดูร เหล่านี้คืออาชญากรรมที่เป็นผลมาจากประเด็นการทุจริต ชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ เครื่องหมายถูก สีธงชาติปลูกฝังรวมเลือดเนื้อ มูลนิธิต้านทุจริตได้จุนเจือ เอื้อมโอบเอื้อยุวชนสมดังปอง กำหนดทิศทางเชิงยุทธการพัฒนา วิสัยทัศน์นำพาความถูกต้อง พันธกิจสนับสนุนทำคันลอง ให้สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติเจริญ ทำอย่างไรภาพร่างอนาคตของประเทศไทยจะขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพและเท่าทันการทุจริต เราต้องเริ่มต้นจากใจที่จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ขจัดแนวคิดระบบอุปถัมภ์ ภาครัฐต้องปฏิวัติระบบราชการให้มีความโปร่งใส กฎหมายต้องปิดทุกช่องทางในการทุจริต การเอาผิดคนโกงต้องทำได้ง่าย ต้องมีกลไกปกป้องคุ้มครองประชาชนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต และสิ่งที่สำคัญคือเยาวชนไทยจะต้องมีสำนึกรู้ว่าหน้าที่การต่อต้านทุจริตเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน บนผืนแผ่นดินไทยในวันนี้ยังมีผู้ใหญ่ที่มุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับประเทศชาติ ยังมีเยาวชนอีกมากที่คิดดีทำดี ทุ่มเทเพื่ออนาคตของประเทศ นี่คือพลังอนาคตของไทย และสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องระลึกอยู่เสมอ คือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ความว่า ความดีทำยากและใช้เวลา แต่ต้องทำ